ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາຢູ່ສວນຈະຕຸຈັກຄືເກົ່າ ກຳລັງຊິກັບ. ພຸ້ນ ບ່າວແຈັບກັບຜູ້ບ່າວຊື່ຫຍັງ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຕິດຕາມຄູອໍວ່າຊັ້ນ. ຄູອໍຕ້ອງຂອບຄຸນຂອบໃຈເນາະ ອ້າຍເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າຕິດຕາມຄູອໍ ຕິດຕາມຊ່ອງຂອງຄູອໍວ່າຊັ້ນ. ອາກາດດີດີທຸກຄົນ. ດຽວຄູອໍຈະກັບທີ່ພັກເນາະ ຈະກັບທີ່ພັກ ແລ້ວກໍອ້າຍເພິ່ນຈະໄປສົ່ງ ບ່າວແຈັບຈະໄປສົ່ງ. ນີ້ຄືສວນຈະຕຸຈັກ ພຸ້ນ ລົດໄຟ ແຕ່ວ່າຄູອໍຈະໄປລົດເມ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ໄປລົດເມຈະຖືກກວ່າວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ແມ່ນຈະຖືກກວ່າ ຈະໄວກວ່າ ເພາະວ່າຄູອໍບໍ່ຮູ້ ຖ້າໄປຄົນດຽວແລ້ວແບບບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປແນວໃດ ລົງແນວໃດ. ບ່າວແຈັບ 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 ສະບາຍດີເນາະ. ດຽວນີ້ຈະຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ <laughs> ບ່າວແຈັບໄປສົ່ງ.
ອໍ ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ເລີຍຊິ
ບ່າວແຈັບຈະພາຄູອໍໄປສົ່ງຢູ່ບ່ອນໃດ?
ດຽວບ່າວແຈັບຈະພາຄູອໍໃຫ້ຂຶ້ນລົດເມແລ້ວກັນເນາະ.
ຂຶ້ນລົດເມເນາະ.
ຈິງໆອະ ຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າໄດ້ບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ຄູອໍລອງ
ປ່ຽນ
เดินทางแบบว่าด้วยตัวเอง ด้วยรถเมล์ดูบ้างเนาะ
ເນາະ
คือเปลี่ยนภาพบรรยากาศ ບັນຍາກາດເຮົາສ່ວນມາກລົດໄຟຟ້ານະຂຶ້ນບ່ອຍແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ทีนี้ก็ลองเป็นรถเมล์ดูซิ
ແມ່ນ.
จะให้ขึ้นสาย 8 ออกไปแฮปปี้แลนด์เนาะ
ສາຍ 8 ແຮັບປີແລນ
เดอะมอลล์บางกะปิ
ເດີມໍບາງກະປິ ໂອເຄ ໄປ.
ເອົາຄູອໍໄປเองเลยนะ
ໂດຍ ແຕ່ວ່າຈະສົ່ງໄປຮອດຕົ້ນທາງ ແລ້ວໃຫ້ຄູອໍເດີນທາງໄປເອງ.
ໄປ ຄືສຸດສາຍເນາະ แฮปปี้แลนด์อยู่แล้ว
ໂດຍ.
ໄປລົງຕົງນັ້ນແລ້ວກໍຄູອໍກໍອາດຈະເດີນทางต่อด้วยแท็กซี่ก็ได้ หรือว่าจะรถเมล์ต่อก็ได้นะ
ອໍ
ไปยังเสรีไทย
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວລອງເບິ່ງ ກໍຄືຖືว่าเป็นการเดินทาง ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ ผจญภัยด้วยตัวเอง
ແມ່ນ.
หาประสบการณ์
ແມ່ນ ຫາປະສົບການ ຍັງບໍ່ເຄີຍແບບ
ผจญภัยจากความไม่รู้ของตัวเองนะ
ແມ່ນ.
ก็นี่แหละประเทศไทยสิ่งหนึ่งนะครูออ ถ้าเราไม่รู้เราถามได้เลย
ໂດຍ.
คนไทยเป็นพร้อมให้ความช่วยเหลือ
ໂດຍ.
ขอแค่เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จัก เวลาถามก็ถามแบบคำที่
ໂດຍ
สุภาพอ่อนโยนเนาะ
ໂດຍ.
ตรงนี้ค่ะ แม่
ໄປທາງໃດ? ອໍ
คือตรงไหน ช่วงอกหักอะ มันก็อาจจะ คนอาจจะอยากต่อเขาด้วยเนาะ
ຄືມື້ວານນີ້ຄືກັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິກັບແນວໃດ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າບ່ອນຕົວເອງຢູ່ບ່ອນໃດ ກໍຖາມເຂົາ ເຂົາກໍບອກ
ตอนนี้
ເຂົາໃຈດີ ໃຈດີ.
ຄູອໍຢູ່ບຶງກຸມແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຍາກເລີຍ ຫ່າງຈາກມ.ບາງກະປິໄປກໍບໍ່ໄກ.
ໂດຍ.
ດຽວຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງພາບບັນยากาศ ດຽວນີ້ຕາເວັນຕົກດິນແລ້ວ ເພາະວ່າໃກ້ຊິມືດແລ້ວ. ລົດເມຈອດຢູ່ທາງໃດ? ທຸກຄົນ ການເດີນທາງ ອັນນີ້ໝໍຊິດ.
นี่ก็เป็น BTS เนาะ
ອໍ BTS.
อ๋อ MRT.
ອໍ ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນເປັນ MRT.
MRT เลย
ຢູ່
อยู่ข้างบนเป็น BTS รถไฟฟ้า ข้างบนอยู่ใต้ดิน
ນີ້ແຫຼະການເດີນທາງຝັ່ງໄທ. ໂອ້ ເມື່ອວານນີ້ນ້ອງນຸ່ນກະເມືອລົດມໍໄຊ ຄືແບບເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ວິນມໍໄຊບໍ?
น้องนุ่นไหน
ນ້ອງນຸ່ນສາວລາວ.
น้องนุ่นสาวลาวจ้าเหรอ
ມັກໄປຖ່າຍຄລິບ.
ตัวเล็กๆ
ແມ່ນໆໆ.
น้องนุ่น น้องแตงอ่อนอะไรวะ
ແມ່ນໆ.
อ๋อ มาพ้อกันแล้วบ่
ແມ່ນ.
โอ้
ພໍ້ກັນແລ້ວ.
เป็นแรงบันดาลใจของบ่าวแจ๊บนั่นน่ะ
ເນາະ.
น้องนุ่นเฮ็ดยูทูบก่อน
ไปไหมครับ ไปไหนครับ
ยูทูบก่อน บ่าวแจ๊บเฮ็ดทีหลังเนาะ มองน้องนุ่นเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดัน
ອັນນີ້ຕິ? ອໍ ອັນນີ້ເປັນຕາຕະລາງ.
ว้าว เห็นบ่
ອໍ
เลือกไปเลย บางกะปิ นี่สาย 8
บางกะปิ
ຕົວນີ້ເນາະ.
มันอยู่ที่นี่มีไหมลุงบอย สะพานพุทธ จตุจักร
ไปถึงเคหะร่มเกล้าก็มี
โอเคหะร่มเกล้า มันก็ไปอีกทางนึง เฮาก็บอก มันอาจจะทะลุไปพุ้น
ไปแฟชั่นมีนบุรีนี่ แฟชั่นไอแลนด์ บึงกุ่มเสรีไทยนี่บ่
อันนี้สาย 8 อันนี้สาย
นี่ เสรีไทยดีกว่า ต่อเดียวเลย
นี่เลยบ่ นี่เลยบ่
สาย 27
เริ่มจากจตุจักร แล้วก็ลาดพร้าว บางกะปิ นิด้า เสรีไทย
แยกนิด้าไปเสรีไทย
แยกนิด้าไปเสรีไทย เอาไปเลยบ่ ลงเสรีไทย บ่ต้องต่อ ลงบึงกุ่ม เฮาบอกเฮาแค่นั้น
บ่ต้องต่อรถ
เพราะว่าตลาดมีนบุรีมันคือว่าเป็นสถานีสุดท้ายที่ว่าเลยไปแล้ว เฮาขึ้นสาย 27 เนาะ
โอเค
สาย 27 สาย 27
สาย 27
แอร์พอร์ตลิงก์
มีบัสตัวนึงจากสาย 27
สาย 8 มันแค่ไปฮอดแค่บางกะปิ เอาตัวนี้มันไปฮอดมีนบุรีเลย วิ่งเส้นถนนเสรีไทย
อ๋อ
ยาวไปเลย
โอเค
ต่อเดียวเลย
ตรงนี้เห็นไหม เห็นบ่ ตัว
สะดวกสบายมาก
นี่คือสิ่งที่คนไทยเพิ่นเฮ็ด คนไทยเพิ่นรอบคอบ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดแผนผังให้เฮาเบิ่งเลยว่า รถเมล์เนี่ยเราจะไปสายไหน อันนี้บางคนอาจจะเคยขึ้นรถไฟฟ้า ก็ชินกับรถไฟฟ้า เคยว่า โอ้ สบายขนาดรถไฟฟ้า แม่น มารถเมล์ก็สับสนกันได้หมดหลายเส้นทาง แต่เฮามาศึกษาตรงนี้ โอ้โห แบบนี้เลย นี่คือสุดยอดประเทศไทยเลย เราจะชื่นชมจากใจเลย
ความสะดวกสบายเนาะ
แต่ส่วนมาก
สะดวกสบาย
ส่วนหลายคนเฮาเนาะ เฮาเป็นคนลาวเฮาจะบ่ค่อยศึกษาเฮาบ่เข้าใจเฮาก็สิถามอย่างเดียวถามอย่างเดียวบ่แจ็คคนหนึ่งมักถามอย่างเดียวพี่ครับไปไหนที่อะไรอย่างเงี้ย
เลยสาย8ไปแล้ว
ไปเลยบ่ อ๋อ
อันนี้ก็แฮปปี้
อันนี้สาย8ปล่อยไว้ก่อนเฮาจะขึ้นสายนี้เด้สาย27
อ๋อ สายใด อ๋อสาย27อันนี้เนาะ
แม่นเฮาขึ้นสาย27อาจจะเป็นรถ
มีแต่แอร์นี่แหละรถไฟฟ้า
แอร์นั่น
รถไฟฟ้า
รถแอร์เนี่ยเอารถแอร์เนี่ยจอด
รถไฟฟ้าพร้อมนะ
อ้าย
เฮาต้องไปจอดเฮาต้องไปพุ่นได้
อันขอถามแด่อ้ายชื่อหยัง
ชื่อตู้ตามภาษาบาวลาว
ตาม
อ้ายมีช่องเป็นของตัวเองบ่
แม่น
เอาฝากช่องแด่
ฝากช่องว่าจังได
ตามภาษาบ่าวลาวช่อง
โอ้ ชื่อช่องตามภาษาบาวลาวติดตามตู้มาโดนแล้วแต่โดนนะ
อ๋อ เข้าใจเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิไปซอกติดตามก่อน
สาย7 อย่าลืมว่า ฝาก FC พวกเราติดตามบ่าวแจ๊บไปได้ช่องน้อยกับโมเด้อ
โดย
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ
โดย
อันนี้สาย52
อ๋อแล้วอันจ่ายเงินนี่เราต้องขึ้นรถแล้วจึงจ่ายได้
เดี๋ยวเขาจะมีคนมาเก็บ
มีคนมาเก็บ
อ๋อ
จริงๆ 145กับไปอันนั้นไปเอาพูดนะรอบออกไปทางไหน เขาเอ้ยยัง ไปทางไหนหมดอ่ะ
อันนี้ อันนี้น้องสิ ไปจตุจักรมาฮอด
พอเราอยู่จตุจักรเนี่ย
ตลาดมินบุรีเนาะ
ลาดพร้าวบางกะปิแล้วก็นิด้าแล้วแยก นิด้าเป็นถนนเสรีไทยแล้วเราออกมาสู่เสรีไทยตรงนี้บึงกุ่มเนี่ย จริงๆนะทุกคน ในข้างหน้ารถโดยสารก็มีนะเป็นเขียนบอกเลยไปไสไปไสนะ
อ๋อ
มาตอนนี้เข้าไปที่ดีกว่า
ฮอดแหละ
เพราะว่ายังรถตัวนี้จอดอยู่
ไปทุกคน ลองเบิ่ง ผจญภัย ด้วยตัวเองแต่ก็มีคนนำทางต้องขอบคุณหลายๆผู้นำทาง เพิ่นน่ะไม่ไหว
คือ145ก็ขึ้นได้แต่เฮาต้องการสายนั้นเลย
อ๋อ
ไปลงเสรีไทยเลยต้องการสายนี้ก็ลงบางกะปิได้เหมือนกันแต่ว่าเฮา
ไป
ป้ายแล้ว อ๋อตรงน้องป้ายรถเมล์อัจฉริยะ
โอ้โห
นี่มาเลยป้ายขออนุญาต ขนาดรถเมล์นะ
ละเอียดเนาะแล้วก็มีบ่อนนั่งพร้อม มีบ่อนให้นั่งพร้อม
มีคนชาร์จแบตเตอรี่นั่นน่ะ
โอ้โห บ่แจ๊บพุ่น
นั่นมันคือรถไฟฟ้าอีกแล้ว
ຫຼາຍຊັ້ນແທ້.
อันนั้นมันหลายชั้น เพราะว่าชั้นนี้เป็นคนเดิน
อ๋อ
รถไฟฟ้าอยู่ชั้นบนพุ้น มันขายตั๋ว โดยสารเดินลงมา
ອັນນີ້ສາຍ ເຂົາເອີ້ນວ່າສາຍຫຍັງ?
ອັນໃດ?
ລົດໄຟສາຍສີຂຽວເນາະ. ອໍ ເຮົາຂີ່ເມື່ອກີ້ເນາະ. ນີ້ລົດເມທີ່ພໍຈະຂຶ້ນ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຄັນນີ້ ຍັງບໍ່ແມ່ນຄັນນີ້ເທື່ອ.
ก็รถเมล์อาจจะบ่ได้ทันใจเท่ากับรถไฟฟ้าแน่นอนเนาะ มันแตกต่างกัน เพราะว่าการเดินทางในทางลาดมันจะมีการติดเนาะ เพราะว่ารถมันมีเลี้ยวออกเลี้ยวเข้าเด้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเพิ่นสร้างทางเลื่อนอีกทางหนึ่งก็คือตัวนั้นเนาะ แต่ทีนี้มื้อนี้อยากให้ Kru ออยแบบเผชิญโลกด้วยตัวเองกับรถเมล์สาธารณะบ้าง
ໂດຍ.
อันที่จริงนะ แท็กซี่ก็ได้ แต่อยากให้ลองขึ้นไปนะเพราะว่าอยากให้รับรู้ถึงความปลอดภัยของประเทศไทยพร้อม
ໂດຍ. ໂດຍ.
Kru ออยจะได้ไปถ่ายทอด ไปบอกต่อให้ลูกศิษย์ ใครๆก็แล้วแต่ที่อยู่บ้าน Kru ออยให้ได้รับรู้ถึงความปลอดภัย ความทันสมัยของประเทศไทย และก็ทางเลือกในการเดินทางเนาะ ปกติจะไปสายนี้แฮปปี้แลนด์ แต่ว่า
อ๋อ
พอเฮามาอ่านแล้ว ข้อมูลแล้ว อีกสายหนึ่งแฮ่งดีกว่านี้นะ
ໂອ້ ຜູ້ຍິງຂັບເດ້ອ້າຍ.
สาย 27
ผู้หญิงก็มี ผู้หญิงก็มีครับ
ເນາະ. ປ້າ ເກັ່ງແທ້. ອັນນີ້ຍອມຮັບວ່າບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່ຮູ້ แต่สิ่งที่รู้ก็คือว่าปลอดภัยแน่นอน
ໂດຍ.
เนาะ และอย่างตอนนี้เวลาก็ยังประมาณ 6 โมงกว่าๆ เนาะ
ອ້າຍເພິ່ນກໍມາສົ່ງ ຍັງຖ້າລົດ.
สิ่งหนึ่งที่อย่างที่บ่าวแจ๊บบอกไปว่า เราอาจจะต้องรอใช้เวลาหน่อย ถ้าเป็นรถเมล์เนาะ
อ๋อ
โดยสารสาธารณะต้องรอหน่อย มันอาจจะสะดวกและเร็วทันใจ แบบฟืดฟาดก็คือรถไฟฟ้า
อ๋อ
รองลงมาก็อาจจะเป็นแท็กซี่ แล้วก็เป็นแกร็บต่างๆ ประมาณนี้ รถเมล์
ອ້າຍຮູ້ບໍ່ວ່າຈະໃຊ້ເວລາຈັກນາທີໄປຮອດ?
จริงๆ อ่ะ จากนี่เลยแม่นบ่
ແມ່ນ.
ขึ้นกับสภาพของถนน รถติดหรือไม่
อ๋อ
ต้องยอมรับตรงนี้ คือถ้ารถเยอะ การสัญจรหนาแน่น การเดินทางก็ย่อมช้าลงไปอีก แต่ถ้าเกิดว่ารถไม่ติด การสัญจรหนาแน่นก็อาจจะเร็วขึ้นตามเวลา แต่มันคลาดเคลื่อนบ้างนิดหน่อย
ໂດຍ ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍປະສົບການໃໝ່ ຄວາມຮູ້ໃໝ່ ລອງຜະຈົນໄພ.
ໃຊ້ໄຟຟ້າເດ້ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນ້ຳມັນ
รถไฟฟ้านะ ไม่ใช้น้ำมันนะ
ลดมลพิษ
ໂອ້ พลังงานไฟฟ้า
ปราศจากมลพิษนะ มลภาวะ
ໂອ້
ไม่มีแล้ว
ເບິ່ງ ເຮົາຈະເລືອກຂຶ້ນເນາະ ຫຍັງກໍມີໝົດເນາະອ້າຍເນາະ.
เพิ่นเจริญ เขาใช้คำว่าเจริญ
ໂດຍ.
เจริญก้าวหน้า ล้ำสมัย คือประเทศไทย
ค่ะ
อยากให้ครูดาเอาสิ่งเหล่านี้ไปสะท้อนให้คนได้เห็นเนาะ ถ้าคนที่อคติอยู่ก็อาจจะได้เบิ่ง ได้ลดอคติลงบ้างกับสิ่งที่มีอยู่
ໂດຍ
เพราะว่าให้ยอมรับ
ເຮົາຕ້ອງຍອມຮັບຄວາມຈິງ ອ້າຍເພິ່ນວ່າແມ່ນເນາະ ຄວາມຈິງຄືສິ່ງບໍ່ຕາຍ. ຕອນນີ້ຄູອໍກໍໄດ້ຂຶ້ນລົດມາເນາະ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດທີ່ຂຶ້ນລົດເມ ຄືລາຄາມັນຖືກແສນຖືກທຸກຄົນ 20 ບາດ ຖ້າບ້ານຄູອໍກໍ 10,000 ກີບ ໂອ້ ໄປບັກໄກໆ ລາຄາສ່ຳນີ້ ເຂົາຈະມີລາຄາຕາຍຕົວເລີຍ. ນີ້ສິ່ງທີ່ຄູອໍປະທັບໃຈຢູ່ເມືອງໄທເນາະ ການໃຊ້ລົດໃຊ້ຖະໜົນ ການບໍລິການນີ້ຄືດີດີ. ແລ້ວກໍເບິ່ງຢູ່ໃນລົດເມ ຫຼືວ່າລົດໄຟຫັ້ນນະ ເຮົາຈະເບິ່ງເຂົາຂຽນວ່າ ຫ້າມສູບບຸຫຼີ່ ຖ້າວ່າສູບນີ້ຈະປັບໄມ່ເກີນ 5,000 ບາດທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຖ້າວ່າມີຄົນນັ່ງເຕັມເນາະ ແລ້ວກະເຂົາຈະຢືນຈັບຕົວນີ້. ແຕ່ວ່າຕອນທີ່ຄູອໍຂຶ້ນທຳອິດນີ້ ຄົນເຕັມ ເຕັມເນາະ ເຕັມ ແລ້ວກະມີຜູ້ຢືນຜູ້ນັ່ງ ແລ້ວກະຄົນໄທເຂົາກໍມີນ້ຳໃຈ ຄູອໍສັງເກດເຫັນເບິ່ງ ຖ້າວ່າເຂົາເຫັນຄົນເຖົ້າ ຫຼືວ່າຄົນມານຫັ້ນນະ ຄົນທ້ອງເນາະ ພາສາໄທເອີ້ນວ່າຄົນທ້ອງ ແລ້ວກໍຄົນທີ່ແກ່ກວ່າ ອາຍຸແກ່ກວ່ານະ ມາເຂົາຈະຫຼີກໃຫ້ນັ່ງເນາະ. ອັນນີ້ສະແດງເຖິງການມີນ້ຳໃຈຂອງຄົນໄທທີ່ມີຕໍ່ກັນ. ສິ່ງທີ່ຄູອໍປະທັບໃຈ ມາເຫັນແລ້ວກໍ ໂອ້ໂຫ ປະທັບໃຈ. ມີຂຶ້ນລົດເມຄັ້ງແລກ. ໂດຍເນາະທຸກຄົນ ດຽວຄູອໍຕ້ອງຈົບຄລິບເນາະ ຝາກໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວແຈັບ
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ ก็พิมพ์คำว่าบ่าวแจ๊บก็น่าจะเห็นเลยนะ อ๋อ ช่องก็เริ่มมีเปิดกว้างขึ้นแล้ว
ໂດຍ
เปิดการมองเห็นเยอะขึ้น บ่าวแจ๊บ ชื่อเต็มๆ คือสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ ฝากติดตามบ่าวแจ๊บด้วยเด้อพี่น้อง โดย ออกช่องครูดา Kru orlada เป็นครั้งแรกนะ
ໂດຍ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນ ແລ້ວກໍຂອບໃຈ
ໂດຍ
ອ້າຍທີ່ມາສົ່ງ.
ໂດຍ
ແລ້ວມື້ໜ້າ ໂອກາດໜ້າ ຫວັງວ່າຊິໄດ້ພົບກັນອີກ ແມ່ນເນາະອ້າຍ.
ຕາມພາສາບ່າວລາວ ຕາມພາສາບ່າວລາວ
ລະເນາະ ຝາກໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງຕາມພາສາບ່າວລາວເນາະ ແລ້ວກໍນ້ອງຂອບໃຈ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນນະຄະທີ່ມາສົ່ງວັນນີ້.
ຍິນດີ ຍິນດີ.
ຄືແບບມາພໍ້ຄົນບ້ານດຽວກັນ ເຖິງຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ອຳເພີຈັງຫວັດດຽວກັນເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນຄົນລາວຄືກັນນະ ກໍຮູ້ສຶກດີໃຈທີ່ວ່າຍັງບໍ່ລືມກັນ.
หนึ่ง เฮาก็ได้รับการถ่ายทอดวัฒนธรรมสิ่งดีงามจากประเทศไทย ก็จะได้พยายามเก็บกำเอาสิ่งดีๆเหล่านั้นมาที่จะถ่ายทอดและเผยแพร่ต่อ เพื่อได้รับสิ่งดีๆนำกันเนาะ
โดย ขอบใจ โอเค เฮาต้องจบคลิปก่อน พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย